ความเป็นมืออาชีพ แม้ว่าในฤดูกาลนี้ วาตารุ เอ็นโดะ จะต้องตกเป็นตัวสำรอง และได้สัมผัสเกมในสนามไม่มากนัก หากแต่ตัวสำรองอดทนผู้นี้กลับไม่เคยปริปากบ่นหรือทำตัวไม่สมกับนักเตะอาชีพแม้แต่เพียงครั้งเดียว ยิ่งไปกว่านั้นในทุกๆวินาทีที่ได้ลงสนาม แม้แต่จะเป็นเพียงเวลาไม่ถึง ห้า นาที กัปตันทีมชาติญี่ปุ่นผู้นี้ก็ยังคงปลดปล่อยพลังงานเพื่อทีมอย่างเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอ โดยประเด็นนี้ยืนยันได้จากนักเตะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน ที่เอ่ยปากชมวาตะเอาไว้ว่า เราควรให้ความสนใจกับผู้เล่นที่ฝึกซ้อมอย่างหนักทุกสัปดาห์ แต่ไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ มีผู้เล่นหลายคนที่ต้องการเวลาลงเล่นมากกว่านี้ในฤดูกาลนี้ และผมคิดว่าพวกเขาทำงานอย่างหนักแม้ว่าบางครั้งจะรู้สึกหงุดหงิดอยู่บ้างก็ตาม พวกเขาเหล่านั้นคือผู้ที่ผลักดันให้ผู้เล่นตัวจริงต้องเล่นให้ดีอยู่เสมอ และนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงมาถึงจุดนี้ได้ ผู้เล่นอย่างวาตะ ฮาวิเอเลียต และจาเรลคอนซาพร้อมที่จะลงมาช่วยเหลือเสมอ เมื่อพวกเขาถูกเปลี่ยนตัวลงมา ซึ่งเราไม่ควรมองข้ามสิ่งนี้ ขณะเดียวกันการสร้างทีมที่ดี สิ่งสำคัญคือต้องมีขุมกำลังสำรองที่เข้าสู่เกม ด้วยทัศนคติที่ถูกต้อง และหากคุณไม่มี คุณจะไม่มีทางเอาชนะอะไรได้เลย ส่วนกัปตันทีมอย่างเวอร์จิลฟานไดจ์กล่าวถึงความเป็นมืออาชีพของวาตะเอาไว้อย่างน่าสนใจว่า วาตะเป็นนักเตะที่สำคัญมากทั้งในและนอกสนาม แม้ว่าเขาจะลงเล่นน้อยกว่าฤดูกาลที่แล้ว แต่ความสัมพันธ์ของเขายังคงเหมือนเดิม เขาลงสนามเพื่อทำหน้าที่รับประกันชัยชนะ และนำประสบการณ์ที่ทีมต้องการมาให้ เขายังเป็นหนึ่งในผู้นำในชีวิตประจำวันในฐานะกัปตันทีม ผมรู้สึกขอบคุณมากที่มีเขา เพราะเราต้องการคนที่มีทักษะความเป็นผู้นำอีก สองถึงสาม คน และวาตะเป็นหนึ่งในจำนวนนั้นอย่างแน่นอน ส่วนคิงแคนนี่ เซอร์แคนนี่ ดักลิช ยกย่องให้กัปตันทีมชาติญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในห้าเหล่าฮีโร่ที่ทำหน้าที่ปิดทองหลังพระที่ประกอบไปด้วย เอนโด เคอร์ติส โจน ฮาวิเอเลียต คอนเนอร์ แบรดลีย์ และเควิน เคลเลเฮอร์ ที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์ลีกในฤดูกาลนี้